สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะฮะ ก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องอื่นบ้างที่ไม่ใช่เรื่องเกมนะครับ อ่า อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงคลิปไปนะฮะ ไม่เป็นไร อาทิตย์นี้เรามาพูดเรื่องอื่นกันต่อนะฮะ เรื่องที่จะพูดหัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็เหมือนกับชื่อคลิปเลยฮะ ก็คือ อะไรคือเป้าหมายของชีวิตนะครับ ผมคิดว่า ทุกๆคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทไหนก็ตาม น่าจะเคยมีความคิด หรือคำถามประโยคเนี้ยผุดขึ้นมาในหัวนะฮะ ว่าเฮ้ย อะไรเป็นเป้าหมายของชีวิตเรา เรามีชีวิตอยู่ไป ทำไม มีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างผมเนี่ย ผมเป็นเด็กติดเกมที่ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยฮะ วันๆเล่นเกม ไม่ได้คิดถึงอนาคตนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องวางแผนว่าตัวเองจะต้อง มีงานการใหญ่โตแค่ไหน มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแค่ไหนนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังมีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาในหัวนะครับ นานๆทีนะครับ ก็คิดขึ้นมาว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เราเกิดขึ้นมาทำไม เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร อะไรคือเป้าหมายนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย ก็คงจะเคย มีคำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวบ้างแหละ อย่างน้อยก็คงครั้งสองครั้งอะนะครับ วันนี้ก็เลยอ่ะจะมาทำคลิปนี้ขึ้นมา แล้วก็จะพูดถึงมุมมองของผมนะฮะ ว่า เวลาผมมีคำถามนี้ขึ้นมาในหัวเนี่ย ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำตอบของคำถามนี้คืออะไร ซึ่งจริงๆผมคิดว่า คำตอบของคำถามเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลฮะ แต่ละคนเนี่ยก็มีมุมมองแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้คือมุมมองของผมนะฮะ ผมมองว่า จริงๆแล้วเนี่ย คำตอบของคำถามนี้นะครับสำหรับผม ของการมีชีวิตอยู่เนี่ย มันก็คือการเอาตัวรอดนั่นเองฮะ คือถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้มองในแค่มุมมองของคนนะครับ คุณมองในมุมมองของ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะฮะ ไม่ใช่แค่คนนะ เกิดมาเพื่ออะไรนะครับ ผมคิดว่าถ้าไปถามสัตว์ได้นะ สัตว์คงจะบอกว่า เป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันก็คือการเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในห่วงโซ่อาหาร คือมนุษย์เนี่ยหลุดออกมาจากห่วงโซ่อาหารแล้ว แต่ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ยยังคงอยู่ในห่วงโซ่อาหารนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า ปัจจุบันเนี่ย สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ยยังต้องหาอะไรมากิน นะครับ คืออย่างแรก ส่วนอย่างที่สองเนี่ยยังต้องระวังไม่ให้ อะไรมากิน นึกออกปะ คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งในป่า คุณก็ต้องหาอะไรมากินอยู่ตลอด อย่างเช่นคุณเป็นช้างเนี่ย คุณก็ต้องไปกินใบไม้ กินหญ้า กินต้นไม้ กินนู่นกินนี่ก็ว่าไปใช่ไหมฮะ แล้วคุณก็ต้องระวังไม่ให้แบบสิงโตมาล่าคุณอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณเป็นสิงโตต่อให้เรียกว่าเจ้าป่าเนี่ย คุณก็ต้องไปล่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นมากินใช่ไหมฮะ แล้วก็ระวังไม่ให้อะไรมากิน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยยังจะมีอะไรล่าสิงโตมากินอีกเหรอ คือถ้าคุณดูในพวกช่องชีวิตสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆแล้วสิงโตมันก็ไม่ได้เรียกว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับ มันก็มีสัตว์มากมายที่บางทีสิงโตเขาไปล่าเนี่ย แล้วก็สู้กลับมา คุณนึกออกปะ คือแล้วพอสู้กลับมาเนี่ย ถ้าสมมติสิงโตบาดเจ็บเนี่ย มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าโดนสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นมารุมกินอีกเป็นทอดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นพวกหมาในอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไม่ได้มองแค่มุมมองของคนนะ คำตอบที่บอกว่าทำไมถึงมีชีวิตเกิดขึ้นมา หรือว่าอะไรคือเป้าหมายของการมีชีวิตเนี่ย สำหรับผมเนี่ยสรุปแล้วก็คือการเอาตัวรอดนั่นเอง การให้ การทำให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับ ไม่ตายนั่นเอง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคำตอบมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันฟังดูเหมือนประชดประชันกันนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าถ้าคำตอบมันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะ หมายความว่าตั้งแต่มีจักรวาลขึ้นมา จนมีโลก จนมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนเลยที่เคยประสบความสำเร็จในจุดนี้ คุณนึกออกปะ คือเพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยจบลงด้วยการตายหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วเนี่ยจบลงด้วยการตายหมด ไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่อยู่เป็นอมตะจริงๆนะครับ คือมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เรียกได้ว่าอยู่อายุขัยนานมาก หรือว่าเรียกได้ว่าสามารถอยู่ไปได้แบบไม่ตาย ถ้าสมมุติมีอะไรมาให้กินเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอมาอยู่ในห่วงโซ่อาหารเนี่ย มันก็ยังโดนตัวอะไรกินได้อยู่ดี คุณนึกออกไหมฮะ มันก็ยังเรียกได้ว่ามันก็ยังตายอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นตัวบั่นทอนจิตใจของเรานะ พอผมมาคิดอย่างเงี้ย ผมมารู้สึกว่า เฮ้ย แล้วเราจะตั้งเป้าหมายไปทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่มีทางเลยที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณนึกออกว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็เลยมาคิดว่า แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มองในมุมมองของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นล่ะ เรามองในมุมมองของคนอย่างเดียวล่ะนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จนความฉลาดของเราเนี่ยสามารถดึงเผ่าพันธุ์ของเราออกมาจากห่วงโซ่อาหารได้นะครับ หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะมีตัวอะไรมากินเราหรือเปล่านะฮะ คุณนึกออกไหม เราเลย เราเลยเอา ความคิดของเราไปโฟกัสกับสิ่งอื่นได้ เราเลยสามารถตั้งเป้าหมายอย่างอื่นได้นะฮะ พอพอไอ้เรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของเราแล้ว มันไม่ใช่จุดที่เราควรจะต้องเพ่งความสนใจไปมากมายอะไรนะครับ คืออาจจะต้องดูแลตัวเองบ้าง ระวังไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยบ้าง หรือว่าคุณไปเที่ยวป่า คุณอาจจะต้องระวังไม่ให้สิงโตมาแดกหัวคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าพอคุณอยู่ในเมืองเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับเรื่องพวกนั้นมากแล้วนะครับ คนเราก็เลยตั้งเป้าหมายอื่นขึ้นมานะครับ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตแหละฮะ ไม่ใช่แค่คนนะครับ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเนี่ยคือไม่รู้จักพอนะครับ พอพอเราสามารถตัดเรื่องเอาตัวรอดออกไปได้แล้ว แทนที่เราจะรู้จักพอ แทนที่เราจะเออสบายแล้ว ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะตายหรือเปล่า ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะมีอะไรมากินหรือเปล่า ก็ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆ ลอยๆไปวันๆนะครับ คนไม่ใช่อย่างนั้นฮะ คนก็ทำตาม ไม่ใช่เรียกว่าทำตามดิ มันก็เหมือนว่าเป็นธรรมชาติ มันเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนก็สร้างจินตนาการขึ้นมาอีก เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเอาไว้เป็นเป้าหมาย เพื่อที่จะทำให้มีแรงขับเคลื่อนที่จะมีชีวิตต่อไปนะครับ ก็คือเงินนั่นเอง คนก็สร้างเงินขึ้นมา ใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า อะไรอย่างเงี้ย พอมีเงินคนก็ตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ จากที่เมื่อก่อนเป้าหมายคือการเอาตัวรอด เป้าหมายปัจจุบันคือการมีเงินมากๆ พอมีเงินเนี่ยมันหมายถึงมีอำนาจมากๆนะครับ สามารถบงการสิ่งต่างๆได้ จะบอกว่าไม่รู้จักพอก็ไม่ได้ คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรามามองในอีกมุมนึง ถ้าสมมุติว่าไม่มีเป้าหมาย มันก็เหมือนชีวิตมันไม่มีความหมาย มันเหมือนแบบ แล้วอย่างนี้จะมีชีวิตไปทำไมคุณนึกออกไหมฮะ อย่างนี้ก็ตายเลยตอนนี้ จะตายตอนนี้กับตายในอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า มันก็ไม่ มันก็ไม่ต่างกัน ถ้าไม่มีเป้าหมายคุณนึกออกไหมนะครับ ผมคิดว่าอันนี้คงเป็นความคิดเบสิกที่แต่ละคนคิดนะครับ เลยต้องตั้งเป้าหมายขึ้นมา แล้วก็อย่างที่บอกพอมันมีเงินเป้าหมายของคนส่วนใหญ่ก็คือการมีเงินมีอำนาจนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินสามารถซื้อได้เกือบทุกอย่างนะครับ ผมอาจจะบอกได้ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างนะครับ มันมีบางอย่างที่เงินซื้อไม่ได้ก็จริงนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซื้อได้หมด ใครบอกเงินซื้อความสุขไม่ได้ ผมว่าไม่จริงนะครับ เงินซื้อความสุขได้ ใครบอกเงินซื้อความรักไม่ได้ ผมว่าไม่จริง เงินซื้อความรักได้ ถ้าจะให้หาเหตุผลมาเถียงกันเนี่ย ผมเถียงได้นะ ผมว่าเงินซื้อความรักได้ อ่ะทีนี้คุณอาจจะถามว่าเอาแล้วเงินซื้ออะไรได้ เงินซื้อเวลาที่คุณใช้ไปแล้วไม่ได้ฮะ เงินซื้อเวลาได้นะครับ แต่ว่าเงินซื้อเวลาที่คุณใช้ไปแล้วไม่ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้ผมอายุยี่สิบสี่แล้ว ผมไม่สามารถซื้อไอ้ยี่สิบสี่ปีนั้นกลับมาได้ ผมไม่สามารถจ่ายเงินห้าร้อยล้าน ห้าหมื่นล้าน ห้าแสนล้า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 น เพื่อที่จะเอาเวลายี่สิบสี่ปีที่ผมใช้ไปแล้วกลับมาได้ แต่ว่าเงินซื้อเวลาในอนาคตที่ผมกำลังจะใช้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าผมไม่มีเงินเนี่ย ผมต้องใช้เวลาในอนาคตของผมไปแลกเป็นเงิน เพื่อที่จะไปแลกเป็นอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในสังคมปัจจุบันมันแปลกไหมทางที่ผมไม่จำเป็นต้องเอาเวลาของผมไปแลกเป็นเงิน ผมสามารถเอาเวลาของผมไปหาอาหารได้เลยไปกินได้เลย แต่ว่า สังคมปัจจุบันเนี่ยมันฟอร์สมันบังคับให้เราเนี่ยต้องมีเงินเป็นสื่อกลาง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสร้างความสะดวกสบายขึ้นมา ถ้าผมเอาเวลาของผมไปหาอาหารเลย ผมอาจจะใช้เวลามากกว่า ที่ผมเอาเวลาไปหาเงินแล้วเอาเงินไปแลกอาหารคุณนึกออกปะ นี่แหละคือผมถึงบอกว่า เงินซื้อเวลาได้ครับ พอ มันเป็นอย่างนี้เนี่ยคนก็เลยตั้งเป้าหมายอย่างเดียวว่าเฮ้ย ต้องได้เงินมีเงินเยอะๆต้องอยากมีเงิน นะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ย มีเงินมากไป นะครับ แล้วไม่มีเวลาเหลือแล้ว ผมว่าตรงนี้แหละเป็นข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มี คือมันไม่ผิดนะฮะที่คุณจะอยากมีเงิน แต่ผมว่ามันผิดพลาดถ้าคุณอยากมีเงินมากเกินไป คือผมว่าทุกสิ่งเนี่ย ต้องมีความพอดี อย่างเช่น ผมสมมุติให้ว่า คุณอยากมีเงิน ห้าหมื่น บาท คุณก็ต้องดูว่า ห้าหมื่น เนี่ยมันน้อยหรือมันมากเกินไปสำหรับคุณ คุณนึกออกปะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ย คุณต้องใช้เวลาของคุณไปแลกกับเงิน คุณนึกออกไหม หมายความว่าไอ้เวลาตรงจุดนั้นเนี่ย คุณจะไม่สามารถเอาเงิน ที่คุณเพิ่งเอาเวลาไปแลกมาเนี่ย เอาเงินตรงนั้นเนี่ยแลกกลับมาเป็นเวลาได้ เพราะฉะนั้นมันก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าสมมุติว่าคุณ อยากได้เงินมากเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะ ไม่เป็นผลดีต่อชีวิตของคุณ ทั้งๆที่มันเป็นเป้าหมายที่ผลักดันให้ชีวิตของคุณเดินหน้าต่อไปได้คุณนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเหมือนว่า สุดท้ายแล้วเป้าหมายจริงๆของคนเราเนี่ยคือ การ หาเงินมาได้ พอเพียงการ รู้จักว่าเท่าไหร่ควรจะพอ สำหรับเป้าหมายของเรามากกว่า อันนี้คือ ความคิดเห็นของผมในหัวข้อนี้นะฮะ มันไม่ใช่แค่ว่า ตั้งเป้าหมายแล้ว ต้องไปเรื่อยๆนะครับ มันเหมือนว่าคุณต้องรู้ว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายที่คุณตั้งเนี่ย มันสุดที่เท่าไหร่ นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะที่คุณที่คนคนหนึ่งรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดนะครับ เพราะว่าเหมือนว่า อย่างที่บอกเนี่ยธรรมชาติของคนคือ อาจจะไม่รู้จักพอ นะครับ ก็ อาจจะฟังดูงงๆบ้างในบางช่วงบางตอนนะฮะ แล้วก็ สำหรับหัวข้อนี้ก็คงไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้นะครับ อ่า ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า แต่ละคนเนี่ยมีคำตอบของคำถามนี้ยังไงบ้างนะฮะ ก็คอมเมนต์ลงมาในคลิปนี้ได้นะครับ ผมก็อย่างเช่นเคยครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นแบบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดไป หรือว่าเป็นความคิดเห็นของตัวคุณเองที่มีต่อคำถามนี้นะครับ ผมก็อยากจะอ่านทุกๆความคิดเห็นนะฮะ อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะครับ แต่ว่าผมรับประกันว่าผมอ่านแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ รู้ความคิดของคนอื่น อยากรู้ว่าคนอื่นเนี่ยคิดยังไงนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิด แชร์ทัศนคติกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะลงคลิปเกมต่อนะฮะ คลิป .เอ สอง นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิป Path of Exile นะฮะ ลงแต่คลิป .เอ สอง นะครับ ก็ต้องขอโทษแฟนๆ Path of Exile ด้วยนะฮะ มีแฟนๆ Path of Exile หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ว่าอย่างน้อยก็คงจะมีสักคนสองคนแหละนะ คือตอนนี้มันมีปัญหาครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ที่หอใช่ไหม แล้วเหมือนว่าตั้งแต่อัปเดต patch ครั้งล่าสุดมา ก่อนก่อน patch ไอ้ Sacrifice of the Wall เนี่ย มันเหมือนว่าคอมที่หอผมเนี่ยเล่น Path of Exile ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ อีกประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยผมอาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับ ที่บ้านเนี่ยเล่นได้ปกตินะฮะ ก็อาจจะเริ่มอัพคลิป Path of Exile ขึ้นมาอีกนะครับ พร้อมกับคลิป .เอ สอง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเกมอะไรที่ผมจะเล่นอีกนะครับ หลักๆก็อย่างที่บอกนะฮะ อาจจะมีเกมอื่นๆแทรกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ